ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ พบกับข่าวลิเวอร์พูลล่าสุดประจำวันที่ ห้า กันยายน ที่ช่องของเราจะเอาข่าวมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยข่าวแรกจะเป็นการอัปเดตสถานะอาการบาดเจ็บของนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ โดยเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนั้น ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ หก ที่ลิเวอร์พูลนั้นบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้หงส์แดงนั้นมีอยู่ เก้า คะแนนรั้งอันดับที่ หก ตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลที่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดอยู่ หก แต้ม ส่วนทอฟฟี่สีน้ำเงินนั้นมีอยู่ สี่ คะแนนอยู่ในอันดับที่ สิบหก ครับ โดยทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปได้เปิดเผยว่าทีมของเขานั้นมีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเป็นคนที่ แปด จากเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันนั่นคือฟาบิโอ คาวาโยที่เพิ่งจะทำประตูชัยในเกมกลางสัปดาห์ในนัดที่เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่งแต่ในนัดล่าสุดซึ่งเจ้าตัวได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีก็ได้รับบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวเอาโรเบโต ฟิมิโนลงสนามแทนในช่วงครึ่งแรก โดยดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มฮอตหลังเจ้าตัวทำประตูได้ใน สอง เกมหลังสุดก่อนที่จะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเสมอกับเอเวอร์ตัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ทว่าเขาก็มาโดนปะทะหนักจากอามาดูโอนาน่าในช่วงท้ายของครึ่งแรกแต่เจ้าตัวก็ฝืนเล่นจนครบ สี่สิบห้า นาทีโดยเจอร์เก้นคล็อปได้เปิดเผยว่านักเตะต้องถูกประเมินอีกครั้งก่อนที่ทีมมีคิวจะบุกไปเยือนนาโปลีในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก โดยทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปได้กล่าวถึงอาการบาดเจ็บของฟาบิโอคาวาโยเอาไว้ว่า มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงมากแต่มันเป็นอาการชาที่ตรงกล้ามเนื้อบริเวณเหนือหัวเข่าและเขาไม่สามารถจะงอเข่าได้เมื่อกล้ามเนื้อส่วนนี้บวมก็ไม่มีที่ว่างสำหรับอย่างอื่น โดยรายชื่อนักเตะบาดเจ็บทั้ง แปด รายของลิเวอร์พูลประกอบไปด้วยฟาบิโอคาวาโยได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้รับบาดเจ็บที่โคนขาหนีบเตียโกอัลกันตาราได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนเจ็บที่แฮมสตริงนาบี้เกตาเจ็บกล้ามเนื้อ อิบราฮิมาโกนาเต้เจ็บกล้ามเนื้อ เควินแรมซี่เจ็บกล้ามเนื้อ และควีวินเคเลเฮอร์บาดเจ็บที่โคนขาหนีบครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าทีมของเราจะมีนักเตะที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาได้บ้างหรือเปล่านะครับ โดยในเกมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนั้น ลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของกลุ่ม เอ โดยลิเวอร์พูลนั้นจะต้องบุกออกไปเยือนนาโปลีในคืนวันพุธที่ เจ็ด กันยายนนี้ครับ ส่วนข่าวต่อไปก็เกี่ยวกับจังหวะใบเหลืองของเวอร์จิลฟานไดที่เกิดขึ้นในเกมกับเอเวอร์ตันนะครับ โดยมีหลายคนมองว่าจังหวะที่เวอร์จิลฟานไดเล่นหนักเสียบแรงใส่ผู้เล่นของเอเวอร์ตันนั้นน่าจะเป็นใบแดง แต่อดีตผู้ตัดสินคนดังของพรีเมียร์ลีกเห็นต่างและมองว่าเวอร์จิลฟานไดรอดใบแดงนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว โดยในเกมคู่ระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลนั้นในช่วงจังหวะนาทีที่ เจ็ดสิบหก มีจังหวะที่เวอร์จิลฟานไดค์ปราการหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลเสียบหนักเข้าใส่อามาดูโอนาน่าซึ่งจากภาพช้าจะเห็นได้ว่าเวอร์จิลฟานไดค์นั้นเสียบเข้าไปใส่บริเวณข้อเท้าของโอนาน่าอย่างชัดเจนซึ่งมันเป็นจุดที่อันตรายมากๆและสามารถให้เป็นใบแดงได้ในทันทีอย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็รอดจากจังหวะนี้ไปแบบหน้าตาเฉยจนทำให้แฟนบอลทั่วโลกออนไลน์นั้นต่างก็สงสัยในการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ ในเกมนี้ครับ โดยทางปีเตอร์วอลตันอดีตผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกในช่วงปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบห้า ได้ออกมาให้ความเห็นถึงการเสียบสกัดรุนแรงของเวอร์จิลฟานไดค์ในครั้งนี้โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยว่าการตัดสินในครั้งนี้นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่เวอร์จิลฟานไดค์จะรอดใบแดงเนื่องจากว่าเจ้าตัวเสียบไปที่บริเวณข้อเท้าและไม่ได้ยกเท้าสูงจนถึงหน้าแข้งซึ่งถ้าหากสูงขนาดนั้นจะเป็นใบแดงแน่นอนครับ โดยทางวอลตันได้ให้ความเห็นไว้ว่า มันมีเกณฑ์การตัดสินอยู่ถ้าหากมีการเล่นแรงโดนเท้าก็จะเป็นใบเหลืองแต่ถ้าอาจเข้าไปที่บริเวณหน้าแข้งก็สามารถยกระดับเป็นใบแดงได้ แต่กรณีนี้เท้าของเวอร์จิลฟานไดค์ไถลลงมาแล้วกดลงไปโดนเท้าของคู่แข่งนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงโดนแค่ใบเหลือง ปีเตอร์วอลตันอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกแสดงทัศนะเอาไว้ในประเด็นนี้ครับ มาดูที่ทางด้านของกุนซือฝ่ายตรงข้ามอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดมั่งนะครับโดยเจ้าตัวกลับแสดงความเห็นว่าจังหวะฟานไดค์ควรจะโดนใบแดงมากกว่า โดยทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้อย่างนี้นะครับ สัปดาห์นี้ผมได้ยินเรื่องที่พูดกันเป็นนัยๆว่านักเตะของผมเล่นถ่วงเวลาในเกมเจอลีดยูไนเต็ด ฤดูกาลก่อนก็มีการพูดถึงบางสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับนักเตะของผมและการตัดสินที่ผิดต่อพวกเราผมชอบฟานไดค์นะเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่วิเศษบางครั้งเขาก็อาจจะเข้าปะทะผิดจังหวะและเป็นการสกัดที่ไม่ดี แต่ถ้าคุณดูจังหวะนั้นเขาโดนหน้าแข้งของอามาดูและเท้าของอามาดูก็ปักอยู่ที่พื้นและผมก็รู้สึกแปลกใจมากที่จังหวะนี้ไม่มีการใช้ วี เอ อาร์ ในจังหวะนี้กรรมการไม่ได้ไปดูภาพช้าเลยและไม่มีโอกาสที่จะตัดสินให้ถูกต้องสำหรับผมแล้วนั่นคือใบแดงอย่างชัดเจน และแน่นอนว่ามันทำให้เกมในช่วง ยี่สิบ นาทีที่เหลือเปลี่ยนไปผมรู้สึกว่ากรรมการตัดสินจังหวะนั้นผิด แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือของเอเวอร์ตันให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ครับ ส่วนทางด้านของเวอร์จิลฟานไดเองไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์พูดถึงจังหวะฟาวล์ในจังหวะนี้นะครับแต่เจ้าตัวก็ได้แสดงความผิดหวังที่ชวดสามคะแนนจากกูดิสันปาร์ค ในเกมที่หงแดงที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเก็บชัยชนะมาได้สองเกมติดต่อกันบุกไปเยือนทีมร่วมเมืองอย่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินที่ยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้เลยแต่ทั้งสองทีมก็ไม่สามารถพังประตูคู่แข่งได้ทำได้เพียงแค่ยิงชนเสาและชนคานทั้งสองฝั่งก่อนที่จะจบเกมไปแบบไร้สกอร์แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้ม เวอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งลงบัญชาเกมรับให้กับลิเวอร์พูลในนัดนี้ได้กล่าวยอมรับหลังจบเกมว่าตัวเขาเองรู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถคว้าสามคะแนนออกมาได้ แต่ต่อจากนี้ก็ต้องหันกลับมาทำงานหนักเพื่อเกมต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังนะ เพราะเห็นได้ชัดว่าพวกเราต้องการเอาชนะในเกมนี้ เรามีโอกาสมากมาย เสาและคานช่วยชีวิตพวกเขาไว้ คู่แข่งก็มีโอกาสอยู่สองครั้ง ซึ่งอลิซงเบเกอร์ต้องออกแรงเซฟและทำหน้าที่ของเขา ซึ่งมันน่าทึ่งมากในเกมนี้ แน่นอนว่าพวกเรารู้สึกผิดหวัง แต่มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น และพวกเราก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ พวกเราต้องทำงานกันต่อไป เดินหน้าต่อและลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พวกเราต้องการชัยชนะอยู่เสมอ สโมสรแห่งนี้คาดหวังว่าพวกเราจะต้องเป็นผู้ชนะในเกม พวกเราตั้งมาตรฐานเอาไว้สูง และมันเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องสนุกไปกับมันครับ เวอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังเกมครับ โดยในเกมนี้นอกจากดราม่าเรื่องใบเหลืองของเวอร์จิล ฟานไดค์แล้ว ก็ยังมีดราม่าเรื่องของการปาขวดน้ำอีกแล้วนะครับ โดยทาง บี บี ซี ได้รายงานว่าเอเวอร์ตันได้สั่งแบนแฟนบอลที่บุกรุกลงสนาม และปาขวดน้ำเฉี่ยวหัวเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูล เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในเกมนี้เรียกได้ว่ามาด้วยความเดือดเต็มที่นะครับ โดยเฉพาะในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งคอเนอร์โคดี้ยิงให้เอเวอร์ตันออกนำได้แล้ว แต่กลับโดน วี เอ อาร์ กลับคำตัดสินเนื่องจากเป็นจังหวะล้ำหน้า หลังจากที่เอเวอร์ตันถูกริบประตูคืน ก็มีแฟนบอลรายหนึ่งจากอัฒจันทร์ฝั่งเจ้าบ้านบุกลงสนามมาเผชิญหน้ากับแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสิน จนทำให้เกมต้องหยุดลงชั่วคราว ขณะเดียวกันก็มีขวดน้ำถูกปาลงมาที่อัฒจันทร์หลังซุ้มม้านั่งสำรอง ซึ่งพลาดหัวเจอเก้นคล็อปไปแบบเฉียดฉิว โดยหลังจบเกมที่กูดิสันปาร์คนั้น เจอเก้นคล็อปก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ผมไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าผู้ตัดสินที่สี่โดนปาขวดน้ำใส่ พวกเราตกใจมากที่เกิดเหตุการณ์นี้ มันเป็นการกระทำของไอ้คนโง่บางคน ผมไม่รู้จะพูดยังไง ผมคิดว่าไม่มีใครรู้ว่าคนไหนทำ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นขวดแก้วด้วยซ้ำ ซึ่งจะอันตรายสุดๆ แต่ผมอยู่ในที่เกิดเหตุ และพอดูอีกทีมันก็เป็นแค่ขวดพลาสติก โดยจากเหตุการณ์นี้ทาง เอฟ เอ รับรู้ถึงเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว และเตรียมที่จะทำการสอบสวน ขณะที่เอเวอร์ตันเองก็พร้อมจะให้ความร่วมมือนะครับ และตอนนี้ก็สามารถระบุตัวผู้กระทำผิดได้แล้ว พร้อมกับลงโทษด้วยการสั่งแบนห้ามเข้าสนามไปแล้วเรียบร้อยครับ เหตุการณ์ปาขวดน้ำใส่ผู้ตัดสินและทีมฝ่ายตรงข้ามแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ แฟนบอลที่ดีต้องเชียร์กันแบบมีสตินะครับ แฟนหงแดงอย่างเราก็ต้องเอาใจช่วยหงแดงในนัดต่อไปด้วยนะครับโดยลิเวอร์พูลของเรานั้นโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ต้องลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม เอ โดยลิเวอร์พูลนั้นจะต้องออกไปเยือนนาโปลีในคืนวันพุธที่ เจ็ด กันยายนเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยนะครับ แฟนลิเวอร์พูลก็อย่าลืมเอาใจช่วยทีมของเราให้เก็บชัยชนะเหนือนาโปลีได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามชมบทวิเคราะห์การแข่งขันของฟุตบอลคู่นี้ได้ทางช่องของเราในวันพรุ่งนี้นะครับ